DVD Box Set Orphan Black Season 1 นะครับ ซึ่งทางบูมแรงเราได้นำเอาเข้ามานะครับ มาจัดจำหน่ายเป็น Exclusive นะครับ เฉพาะที่ Boomerangshops สำหรับซีรีส์เรื่องนี้ที่ว่ากันด้วยเรื่องของโคลนที่ไม่เคยอยู่คนเดียวนะครับ ความน่าสนใจนั้นจะเป็นอย่างไรกันนั้น แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดู specification แล้วก็หน้าตาของตัว box set กันก่อนนะครับ ว่าในบ้านเราที่เราหยิบเอาเข้ามานะหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับตัว box set จะเป็น Digipack Slip Case แบบนี้นะครับ แล้วก็บรรจุแผ่น DVD ทั้งหมด 3 แผ่นด้วยกัน และก็ แน่นอน ว่าเรายังมีเบื้องหลังการถ่ายทำทั้งหมดนะครับ ซึ่งน่าจะช่วยให้เป็น guideline ให้กับคุณผู้ชมที่รับชมซีรีส์เรื่องนี้ให้ มีความกระจ่างชัดในประเด็นเกี่ยวกับปมที่ทางทีมผู้สร้างนั้นได้วางทิ้งหมากเอาไว้ตั้งแต่ต้นซีรีส์จนถึงจนจบใน complete ปีหนึ่งนะฮะ แล้วก็อาจจะมีการทิ้งช่วงทิ้งเชื้อไว้สำหรับในการปี 2 ด้วย เดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับในช่วงถัดไป แต่ทีนี้มาดู Aspect Ratio กันนะฮะ Wide Screen 16:9 นะครับ ระบบเสียงเสียงอังกฤษ 5.1 เสียงไทย 5.1 Subtitle มีซับอังกฤษซับไทยให้นะครับ ทีนี้ในส่วนของเบื้องหลังที่ผมจะหยิบเอาพูดคุยกันสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ ว่าทางทีมงานนั้นเล่าให้ฟังว่า สำหรับ Orphan Black เนี่ยนะครับ แรงบันดาลใจ ของเรื่องนี้เนี่ยก็คือตอนที่ทีมผู้สร้างนะฮะทีมงานผู้กำกับเนี่ยบอกว่ามันคงจะเจ๋งดีนะถ้าเราเห็นตัวเองเนี่ยฆ่าตัวตายที่สถานีรถไฟ เราก็เห็นว่านั่นเป็นไอเดียแล้วก็เริ่มพัฒนาอย่างจริงจังจากตรงนั้น นับว่าเรื่องนี้กล้ามากนะครับ แล้วก็ไม่เหมือนเรื่องอื่นๆที่มีในตอนนี้ด้วย แล้วก็แม้แต่นิดเดียวมันจะก่อกวนความไม่เชื่อของคุณ กับไอเดียที่ได้เห็นตัวเองนั้นมีหลายคนแล้วก็ถูกเลี้ยงดูมาแตกต่างกัน ใครเป็นคนสร้างคุณมา อะไรที่ทำให้คุณเหมือนกัน อะไรที่ทำให้คุณต้องต่างกัน คุณจำเป็นต้องหาว่าคุณนั้นมาจากไหน นั่นเป็นความเสี่ยง ถึงชีวิต เพราะว่ามีคนคอยที่จะจ้องจะฆ่าคุณ และก็ฆ่าคุณทั้งหมดทั้งหมดที่เป็นตัวโคลนเนี่ยนะฮะ คุณจะเข้ากับอีกคนหนึ่งได้อย่างไร คุณจะร่วมมือด้วยกันยังไง ก็ถือว่าทีมสร้างบอกว่ามันน่าตื่นเต้น แล้วก็เล่นอารมณ์กับคนดูได้เป็นอย่างดี แล้วก็ทุกครั้งที่เราพบโคลน มันจะเกิดวิกฤตของตัวตนอีกคนหนึ่ง และนั่นคือสิ่งที่สร้างตัวละครออกมาให้เป็นคนที่แตกต่างกันมาก มียีนเหมือนกันนะ งี่เง่าพอกัน และแน่นอนนะครับก็ยังทิ้งท้ายอีกนะครับว่าเราอยากได้หนัง Anti Hero เจ๋งๆ สักเรื่องหนึ่งครับ